สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Math krunoi นะครับ วันนี้ครูหน่อยจะมีหัวข้อนะครับ หัวข้อวันนี้ที่เรานะครับจะมาฝึกกันนั่นคือเรื่องของการลดราคาของสินค้านะครับ น้องๆนะครับ เวลาไปเดินห้างสรรพสินค้านะครับ หรือร้านค้าต่างๆ น้องๆก็จะเห็นนะครับ ป้ายการลดนะครับ ราคาสินค้านะครับ ติดไว้ที่หน้าร้านนะครับ บางร้านนะครับลด 80% นะครับ บางร้านลด 70% นะครับ หรือบางร้านนะครับสูงสุด 90% นะครับ น้องๆทราบหรือไม่ว่านะครับ ลดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ เขาลดให้ราคาให้เราเท่าไหร่นะครับ เราสามารถซื้อสินค้านี้ได้ในราคาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้น้องๆสามารถใช้ความรู้ตรงนี้นะครับ ไปใช้ในแบบทดสอบนะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ สามารถใช้เป็นแบบทดสอบเข้าเรียนต่อชั้นม.1 ได้ หรือนะครับ เวลาเดินไปกับผู้ปกครองนะครับ ก็สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองฝึกกันนะครับ วันนี้ครูหน่อยได้เตรียมนะครับ ตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ไว้ ตัวอย่างนี้มีอยู่ว่าร้านค้าติดราคาขายนะครับ โทรทัศน์ไว้ 6,800 บาทนะครับ ร้านค้าติดไว้ 6,800 บาท ลดให้นะครับ ลดให้ผู้ซื้อ 25% นะครับ ลดให้ผู้ซื้อ 25% อยากทราบว่านะครับ ร้านค้านี้จะขายโทรทัศน์นะครับ หรือเราจะซื้อได้นะครับ ในราคากี่บาทนะครับ เรามาเริ่มทำโจทย์ข้อนี้กันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ครูหน่อยวงไว้ครับ ตรงสีส้มนี้นะครับ ลดให้ผู้ซื้อ 25% นะครับ ลดให้ผู้ซื้อ 25% นะครับจำไว้ว่านะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นการเทียบกับ 100 นะครับ ถ้าน้องๆเห็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นการเทียบกับ 100 สมมติว่านะครับครูหน่อยมีนะครับ เงินอยู่เราจะเทียบกับ 100 นะครับ 100 บาทนะครับ เขาบอกว่าลดให้ผู้ซื้อ 25% เราเทียบกับ 100 แสดงว่านะครับเขาลดให้ผู้ซื้อกี่บาทครับ 25% เทียบกับ 100 เขาก็จะลดให้กี่บาทครับ 25 บาทนะครับ 25 บาท แสดงว่านะครับ เราสามารถซื้อได้หรือร้านค้าขายในราคากี่บาทครับ 75 บาท เห็นไหมครับ อันนี้คือการตีความหมายนะครับ คือราคา 100 บาทเขาลดให้ 25 บาทนะครับ เปอร์เซ็นต์เป็นการเทียบกับ 100 แสดงว่าเราสามารถซื้อได้ในราคากี่บาทครับ 75 บาท แต่ตรงนี้นะครับร้านค้าติดราคาขายนะครับ ติดราคาขายไว้ 6,800 บาทนะครับ แสดงว่าเราสามารถซื้อได้ในราคากี่บาทนะครับ ตรงนี้เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ 100 บาทตรงนี้ครูหน่อยจะตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจนะครับ 100 บาทนะครับ ซื้อได้ในราคา 75 บาท ถ้า 6,800 บาทจะซื้อได้ในราคาเท่าไหร่นะครับ ใช้กฎของบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ตัวเลขที่อยู่เฉียงกันตรงนี้จะมาทำอะไรครับ คูณกันนะครับ ครูหน่อยจะเขียนกันนะครับ 6,800 คูณกับ 75 ตัวเลขที่เหลือนี้นำมาหารนะครับ เราสามารถลดทอนได้นะครับ เลข0ข้างล่างมี2ตัวนะครับ ทอนข้างบนได้นะครับ หลักการสุดท้ายเราจะเหลือ 68 คูณ 75 นะครับ 68 คูณ 75 น้องๆนะครับ ไม่ได้ตั้งคูณเลยครับ 68 คูณ 75 ไม่ได้ตั้งคูณนะครับ เสียเวลานิดนึงไม่เป็นไรนะครับ เพื่อความถูกต้องไล่คูณนะครับ หลักหน่วยนะครับ คูณทีละตัวนะครับ 5 8 40 ใส่ 0 ทด 4 5 6 30 บวก 4 เป็น 34 ต่อไปเลข 5 เราคูณเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเลข 7 คูณเลข 7 อยู่ในหลัก 10 ใส่ 0 ไว้ 1 ตัวนะครับ 7 ไล่คูณทีละตัวครับ 7 คูณ 8 ก่อน 7 8 56 ใส่ 6 ทด 5 นะครับ 7 6 42 บวกที่ทดอีก 5 เป็น 47 นะครับ สุดท้ายหาผลรวมนะครับได้ 0 10 ทด 1 11 ทด 1สุดท้ายนะครับ ผลคูณออกมาจะได้ทั้งหมด 5,000 นะครับ 100 บาทนะครับ ร้านค้าตอนแรกนะครับติดไว้ 6,800 บาทนะครับ ลดให้ผู้ซื้อ 25% แสดงว่านะครับ ร้านค้านี้ขายโทรทัศน์ในราคา 5,100 บาทนะครับหรือเราซื้อได้ในราคา 5,100 บาทนะครับ แล้วเขาลดให้เรากี่บาทล่ะจาก 6,800 นะครับ อันนี้ครูหน่อยต่อนะครับความจริงจบแค่นี้แล้วนะครับ ครูหน่อยอธิบายเพิ่มเติมนะครับเขาลดให้กี่บาทก็ลดให้ก็เอาราคาที่เขาตั้งไว้ครับ 6,800 ลบ 5,100 ผลลัพธ์เท่ากับ ลบกันออกมาแล้วได้เท่าไหร่ครับ 1,700 บาท นะครับอันนี้ครูหน่อยทำเพิ่มเติมให้นะครับแสดงว่านะครับ 25% ที่เขาลดให้ตัวนี้นะครับคิดเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 1,700 บาทนะครับสำหรับราคาที่ลดให้นะครับ น้องๆก็สามารถใช้ความรู้ตรงนี้นะครับไปคำนวณแต่ละร้านนะครับหาร้านนะครับที่ให้ราคานะครับลดราคามากกว่า สามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่า นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหน่อยนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนมีอะไรสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับหรือนะครับ inbox ทาง Facebook นะครับเดี๋ยวครูหน่อยให้ทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้ครับ วันนี้ครูหน่อยไปก่อนนะครับขอบคุณครับ